สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็จะจับมืออ้ำนะครับ จับมืออ้ำเป่าฟิล์มแผ่นหน้านะฮะ ครับเดี๋ยวให้อ้ำทำความสะอาดกระจกก่อนนะครับ จบเป่าเนี่ยก็น่าจะจบของอ้ำแล้วนะฮะ ที่เหลือก็ต้องไปหาประสบการณ์เองนะครับ เดี๋ยวจะช่วยอ้ำวางฟิล์มแป๊บนะฮะ สวัสดีครับ ผมอมร สอนติดตั้งฟิล์มกรองแสง ไม่ใช้แป้งนะฮะ ฉีดน้ำล็อกฟิล์ม
อันนี้คือหน้าเป่า
หน้าเป่า
ว่าจะเอารอบเล็ก
ได้ น้ำขาดไหมมือ
ไม่ขาด
โอเคครับ นะสำหรับมือใหม่นะครับให้ฝึกหน้าเป่านะครับหน้าเป่าก็จากบนล่างนะฮะ ไปบอกร้านฟิล์มนะครับว่าขอซื้อฟิล์มหน้าเป่านะฮะเขาจะตัดแบบหน้าเป่ามาให้นะครับ หน้าเป่านี่จะเป่าง่ายกว่า ด้านข้างนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะวิธีสอนของผมเป็นยังไงนะฮะ เห็นนะครับอ้ำวางฟิล์มเสร็จแล้วนะฮะ เราจะ จับมือเลยนะฮะจับมือสอนเลยนะครับ จะได้เร็วขึ้นนะฮะ ก็มีหลายคนถามผมนะฮะ มีหลายคนถามผมว่าต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่กี่องศานี่ผมตอบไม่ถูกนะฮะ คือจุดบุหรี่ติดนะครับ แล้วก็ ระยะห่างระหว่างไดกับฟิล์มนี่ก็ ต้องรู้จักสังเกตเอาเองนะฮะต้องรู้จักสังเกตเวลา ฟิล์มหดตัวนะฮะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับมาดูกันนะฮะ นี่ฮะ ทำได้ไหม ได้ ไล่ตรงตัวมันกลางก่อนมันกลาง สายมันสั้นนะอ้ำต้องเปลี่ยนสายใหม่เลย เอาแค่ถึงเอาแค่ถึง เปิด เอาแค่ปลายไม่ต้องไปสาดหมดเอาแค่ปลายดูความร้อนตรงไหน เพราะว่ามาปาดตรงนี้มันก็ไม่โดนอยู่แล้ว อธิบายไม่ถูกนะครับใช้ความร้อนเท่าไหร่นี่ตอนนี้อ้ำใช้เบอร์1ใช่ไหมกับยี่ห้อนี้นะฮะ ไว้จบไว้จบ
ก็เริ่มอย่างนี้ก่อนครับ
ตรงไหนก่อนกันอ่ะ ดูที่สังเกตดูที่ฟิล์มหดตัวนะครับ ที่อ้ำเขาสายไปสายมาคือให้ความร้อนกระจายทั่วฟิล์มไม่ให้ฟิล์มไหม้นะฮะถ้าอยู่กับที่ในฟิล์มจะไหม้นะครับ แล้วเวลากดก็กดแรงใช่ไหมอ้ำกดแนบกระจกเลยนะ นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเป็นนะฮะ ผมไม่รู้ว่าความร้อนเท่าไหร่แต่ฟิล์มหดตัวนะสังเกตที่ฟิล์มนะฮะ แล้วก็ระยะห่างของไดกับฟิล์มนะฮะ นี่ก็สำคัญนะครับ เอาให้จบให้จบให้หมดเลยเก็บให้หมดเลย
ไม่ให้มันแป๊บนึง แบบนี้
ถ้ามันร้อนมากนะครับก็ข้างบนก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาเก็บอีกทีนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับจริงๆมืออาชีพเขาไล่ทีเดียวจบนะฮะ สำหรับรถกระบะ นะครับเพราะว่ากระจกร้อนมากเดี๋ยวก็แตกนะฮะก็ อีก อีก นะฮะ โอเค เอาจบให้หมดเลยต้องให้เนียบให้หมด โอเคนะครับเก็บให้หมดเลยเล็กๆน้อยๆต้องเก็บให้หมดเลย ระวังฟิล์มจะได้ง่ายนะครับ นะครับฝึกกับรถกระบะนะฮะผมว่ารถกระบะนี่ฝึกเป่าง่ายที่สุดแล้วนะครับ หากรถเก๋งก็สมควรฝึกกับแผ่นหลังนะฮะ พวกวีออสพวกวีออสนะฮะพวก รถเก๋งนะฮะถ้าเป็นรถเก๋งทำด้านบนเลยอ้ำ นี่ก่อนอ้ำไม่ใช่ด้านข้างนี่ก่อนที่โป่งเยอะที่สุดก่อนนะ เอาที่หัวแหลมๆก่อนนะฮะค่อยๆไล่กันไปนะฮะ แล้วก็ลูบไปนะครับแล้วก็ไล่ไป ไม่ต้องแล้วตรงนั้นอ่ะ กักกลางแล้วไปหากลางแผ่นนะฮะ ค่อยๆไล่เข้าไปหาตรงกลางนะครับ ลองฝึกนะครับอย่าท้อนะครับ เริ่มคล่องใช่ไหม เริ่มเข้าใจแล้วนะฮะอันนี้เป่าไม่ได้ใส่แป้งแล้วนะฮะ อัมเขาบอกว่าฝึก ติดสติกเกอร์มาแล้วไม่ต้องใช้แป้งแล้ว <laughs> นะครับก็ต้องฝึกกันเองบ้างนะครับอย่ารอผมนะฮะ นั่นนะไล่จากด้านข้างไปหาตรงกลางอีกค่อยๆไล่ไปนะครับ ใจเย็นนะฮะอย่าใกล้มากเดี๋ยวฟิล์มพองเดี๋ยวฟิล์มไหม้ พอเริ่มชำนาญเริ่มประมาทนะฮะ ค่อยๆไล่ไป ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับอ้ำวิธีการฝึกเป่าฟิล์มนะฮะ ตอนแรกนึกว่าอ้ำจะเร็วนะฮะอ้ำเขามีงานของเขา เนี่ย เจอกันได้เฉพาะวันอาทิตย์ บางครั้งอ้ำก็ไม่ว่างผมไม่ว่างนะฮะนานๆเจอกันที นะครับ ว่างจากงานประจำเขาก็อยากฝึกนะฮะเขาก็อยากเป็นเร็วๆ ติดแผ่นหน้าเป็นเป่าเป็นก็ ที่เหลือหาประสบการณ์เองแล้วนะครับไปฝั่งโน้นเลยอ้ำไม่ต้องไปฝืนมัน นะครับเยี่ยมนะฮะ ใช้ถุงมือผ้านะฮะ ไปดูคลิปอื่นก็ได้นะครับไปดูคลิปอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำไว้เฉพาะของอ้ำนะฮะ ไปดูคลิปที่ผมสอนไว้วิธีเป่าแผ่นหน้านะฮะ ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับใจะเย็นๆนะฮะค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับ โคน มันอยู่ที่ปลายตรงนี้ไง จับจับจับ ดูนี่นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ กลางเลยก็ได้ ได้ เยี่ยม ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับอ้ำ นะครับมือใหม่ยังไงก็ช้านิดนะครับ เดี๋ยวความชำนาญก็จะเกิดขึ้นเองนะฮะ ทำบ่อยๆเจอรถบ่อยๆก็จะเก่งขึ้นเองนะครับ ครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็เจ๋งแล้วนะฮะ เป่าฟิล์มไม่หดตัวนะครับใช้ความร้อนก็พอประมาณนะฮะเป่าฟิล์มไม่หดตัวแล้วก็กด เอามือกดลงไปเลยฮะ กดให้แนบกระจกนะฮะใส่ถุงมือ กดฟิล์มให้แนบกระจกเลยฮะ ไม่ต้องฝืนนะไม่ต้องฝืน ถ้าฟิล์มไม่หดตัวกดให้ตายก็ไม่ลงเอาข้างบนให้จบก่อนข้างบนจะจบอยู่แล้วน่ะ นั่นไงยังโป่งอยู่เลยน่ะ ต้อง 2-3 จุดอะ ไม่เห็นเหรอ
เห็นครับเมื่อกี้พี่บอกอย่าฝืนก็เลยยังไม่
อ๋อหมายถึงว่ามันไม่ร้อน คือเป่ามันไม่หดตัวแล้วไปรูปมันยังไงก็ไม่ลงต้องให้หดตัว ให้จบเลยถูกต้องครับผม เยี่ยม นั่นเล็กๆน้อยๆเก็บให้หมดเลย ให้แนบกระจกให้หมดนะฮะ โอเคเยี่ยม จากด้านข้างก่อนด้านข้างจุดใหญ่ก่อนเอาที่โป่งใหญ่ก่อนนะฮะ ส่วนมากจะโป่งใหญ่อยู่ที่ด้านข้างนะฮะ เวลาเป่าเสร็จก็ยกไดด้วยดิ ยกไดออกด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวไปจ่อฟิล์มไปจ่อตรงอื่นเดี๋ยวไหม้นะฮะ ครับให้กำลังใจอ้ำหน่อยนะฮะ <laughs> ก็มือใหม่จะช้าเดี๋ยวก็เกิดความชำนาญนะครับ ก็อยากเห็น เขามีอาชีพติดฟิล์มจริงๆนะฮะ เอาไปใช้งานได้จริงหาเงินได้จริงนะฮะ ก็ยังรับสอนอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีหน้าร้านนะฮะก็เลยต้องสอนกันกลางแจ้งก็ต้องทนร้อนนะฮะ ใครอยากเรียนกับผมก็ต้องทนร้อนนะครับตอนนี้ก็กำลัง หาเช่าสถานที่เปิดร้านอยู่นะฮะ โซนแถวรามอินทรานะครับใครมีที่ช่วยแนะนำให้หน่อยนะฮะ ก็เปิดร้านก็จะได้อาจจะ เปิดคอร์สสอนกันจริงๆจังๆนะฮะ ก็คิดไว้แล้วนะครับว่ากลุ่มหนึ่ง5 คน5 คนนะ ก็สอนให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงฮะ ก็ฝาก แชร์กันด้วยนะฮะฝากแชร์ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะฮะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบ ว่าผมจะเปิดคอร์สสอนจริงๆจังเมื่อไหร่นะฮะ ที่สำคัญคือต้องมีร้านก่อนนะฮะเพราะตอนนี้ผมไม่สะดวกผมมาสอนที่บ้านไม่สะดวกนะฮะ โอเคเยี่ยมมาก เรียบร้อยนะฮะโอ้โหเยี่ยม นะครับ โอเคเดี๋ยวให้อ้ำตัดแบบนะฮะไม่ยากแล้วนะฮะ ตัดแบบก็เว้นจาก ไปหาขอบดำ รอบๆ2 มิลนะฮะประมาณนั้นนะฮะ ก็ตัดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะ เจาะกระจกสองหลังเรียบร้อยครับเก็บฟิล์มนะฮะ ก็เก็บจากด้าน ไหนอะ ต้อง <laughs> เอาด้านซ้ายนะถ้ามองมุมมองทางฝั่งนี้นะเก็บจากด้านนี้ ฉีดน้ำแล้วก็เก็บฟิล์มนะฮะ ฉีดชุ่มๆเลยครับ
ไอ้ผาหัว เกือบไอ้โตไหมนั่น ยัง เต็มเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวจะช่วยอ้ำขึ้นแผ่นหน้านะฮะ สำหรับวิธีขึ้นแผ่นหน้าก็ให้ดูคลิป อื่นนะฮะเพราะว่าอันนี้ผมไม่สามารถถ่ายทำได้นะฮะ ให้ดูคลิปที่ว่าผมสอนติดแผ่นหน้านะครับ เป็นนั้นว่าอ้ำติดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะ 40% ออกเขียวนิดๆนะครับ นี่ใส่กระจกสองหลังนะฮะเป็นไงอ้ำวันนี้
ขอบคุณมากครับ สนุกมากครับ
<laughs> สนุกเดี๋ยวเกร็งๆนะฮะมือใหม่นะครับ นี่นะฮะ คือไม่มีปัญหาวันนี้ผมต้องช่วยนะผมก็คิดวิธีว่าจะทำยังไงให้อ้ำเรียนรู้กับผมง่ายที่สุดนะ ก็เลยต้องขึ้นมาแล้วก็สอนวางฟิล์มนะฮะ ก็ตามที่ในคลิปบอกนะฮะ แต่ว่าผมสอนตัวอย่างนี้ก็น่าจะเป็นเร็วกว่านะอ้ำนะ
ใช่ครับ มากันเยอะๆครับ
นะครับเดี๋ยวสอนให้นะฮะเดี๋ยวกำลัง คิดวิธีอยู่ว่าจะสอนยังไงให้มันเป็นเร็วที่สุดนะฮะ สำหรับอ้ำนี่ ครบหมดแล้วนะฮะคันนี้ฝีมืออ้ำหมดแล้วนะฮะ แต่ว่าติดประตูก็ผิดพลาดอยู่นะครับ ผิดพลาดก็กลับไปแก้ไขกลับไปฝึกนะฮะ นี่ฮะประตูยังไม่เรียบร้อยวันนี้ก็ให้ฟิล์มให้ครูไป อ้ำลงกระจกให้ทีดิ นี่คือตัดฟิล์มใหญ่เกินแบบนะฮะ เผื่อเกินนะครับ อ้ำลงกระจกให้หน่อย ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับฝึกเป็นผิดเป็นครูนะฮะเนี่ยฮะ ฟิล์มหักกระจุยเลยนะฮะ มาแรกๆนี่ก็ติดเยี่ยมอยู่ให้ฟิล์มไปฝึกนี่กลับมาเละเลยนะครับ <laughs> เละเลยโอ้โหตัดแบบแบบ โอ้โหอย่างนี้มันเสียชื่ออาจารย์นะฮะเลยให้ฟิล์ม HI-KOOL เลยครับเอาจริงแล้วครับนี่ ให้ฟิล์ม HI-KOOL เขาไปติดประตูซ้ายขวานะฮะ ไม่ได้เดี๋ยวเสียชื่อคนสอนนะครับ โอเคนะฮะ ใครอยากเรียนก็ไลน์มานะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์กันเยอะๆนะครับใครอยากเรียนเผื่อมีใครอยากเรียนติดฟิล์มนะฮะอยากติดฟิล์มรถเป็นนะครับฝากแชร์กันเยอะๆนะฮะ ขอบคุณนะครับ